วิชา ภาษาไทย
ต่อไปเป็นการบ้านวิชาภาษาไทยในสมุดเล่มสีเหลืองนะคะ เด็กๆเปิดหน้ากอไก่ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ การบ้านในสมุดเล่มสีเหลืองหน้ากอไก่นะคะลูก เด็กๆเปิดมาก็จะเห็นตัวพยัญชนะไทยตัวอะไรคะ ค่ะ กอไก่ เด็กๆพูดตามคุณครูศรีสิคะ กอไก่ กอไก่ ค่ะ เทอมนี้นะคะ ตัวหนังสือของเราก็จะเล็กลงนะคะ พร้อมกับด้านล่างสมุดของเด็กๆก็จะมีให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ ทับรอยที่คุณครูเขียนให้เด็กๆนะคะลูก ค่ะ เรามาเริ่มต้นเขียนกอไก่กันนะคะ เด็กๆก็เริ่มจากด้านล่างตรงนี้เลยนะคะลูก แล้วก็ลากขึ้นไป นะคะ ลากตามรอย อยากหน่อยนึงค่ะ แล้วลากขึ้น โค้งแล้วก็ลากลงนะคะ ค่ะ เทอม2ของเราตัวหนังสือก็จะเล็กลงนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมด้านล่างสมุดของเด็กๆนะคะ คุณครูจะเขียนชื่อไว้ให้เด็กๆ ให้เด็กๆเขียนชื่อทับรอยที่คุณครูเขียนให้ด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆชื่อจริงชื่อว่าอะไรนะคะ ค่ะ สำหรับเล่มสีเหลืองก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก ต่อไปเราไปดูคลิปวิธีการอ่านนะคะ ในหนังสือ การอ่านภาษาไทยกันค่ะ